คนละเบอร์ มิเกล ชมแข้งฟุตซอลทีมชาติไทยสู้อันดับ1ของโลกเต็มที่แล้ว เจดอนซานโชสร้างผลงานเด็ด โอกาสเพียบ ผีแดงบุกเจ้าคริสตัลพาเลซทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิว ฟุตบอลนิวสวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากกัน หลังจากที่ฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับแพ้ให้กับบราซิลไป1-9นะครับในเกมนัดที่ 3 ของฟุตซอลโลกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นะครับทำให้ไทยจบอันดับที่ 2 ของกลุ่ม ซึ่งทำได้ 6 คะแนน มิเกลชี้ไทยกับบราซิลเหมือนมวยคนละรุ่นนะครับ ชมลูกทีมเล่นเต็มที่แล้วและยินดีกับมูฮัมหมัดทำประตูได้ เกมนี้ไม่มีข้อกังขาอะไร บราซิลเขาเล่นได้ดีมาก ผมไม่มีข้ออ้างใดๆ เราได้ทดลองทีมในการเล่น ภายใต้ความกดดันและลูกทีมหลายคน บอกไม่เคยเจอการเล่นระดับนี้มาก่อน ที่รวดเร็วดุดันและมีประสิทธิภาพ ผลจะออกมาแบบไหนนะครับ เราก็ต้องทำใจยอมรับนะครับ เพราะทีมชาติบราซิลเป็นอันดับหนึ่งของโลก ถือว่าทีมช้างศึกของเราได้ทดลองทีม เก็บประสบการณ์กันไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามขอให้ทัพฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะครับทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชม ช่วยกันชม ช่วยกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกของเรา ที่จะแข่งขันนัดถัดไปสำหรับเกมนัดต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยจะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ไปพบกับอันดับที่ 2 ของกลุ่ม F ไม่เป็นอิหร่านก็ฝรั่งเศสนะครับ จะทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 นะครับ เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ต 7 นะครับ อย่าลืมติดตามชมส่งแรงเชียร์กันด้วยนะครับ ต่อไปเราไปดูข่าวสารทางฝั่งพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบเชลซี จาดอนซานโชสร้างผลงานเด็ดทำผีแดงเซ็ง จาดอนซานโชขุนพลทีมเชลซี สร้างผลงานสุดฮือฮากับทีมอย่างเศรษฐีลอนดอนได้อย่างเหลือเชื่อ จากการลงเล่นเกมบุกไปขย่ำเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 3-0 เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซานโชย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัว เช่นเดียวกับเดือนมกราคมที่ผ่านมาเขาถูกผีแดงปล่อยให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมไปลงบูในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาก่อนหน้าในเกมนี้พรีเมียร์ลีกนัดที่เชลซีบุกไปคว่ำบอร์นมัธ1-0 ในช่วง 4 นาทีสุดท้ายซานโชได้ประเดิมสนามกับสิงห์บลูในฐานะตัวสำรอง และเขาแอสซิสต์ให้เอ็นกุนกูในช่วง 10 นาทีสุดท้ายซัดประตูให้ทีมเยือนคว้าชัยชนะในนาทีที่ 86 พร้อมทั้งคว้ารางวัล Man of the Match นะครับ กระทั่งล่าสุดนะครับได้ออกไปถล่มขุนค้อนยูไนเต็ดไป 3-0 นะครับซานโชได้ลงเป็นตัวจริงเกมแรกให้สิงห์บลูและใช้เวลา 4 นาที ผ่านบอลให้แจ็คสันส่งพาทีมเมืองกรุงออกนำ1-0 จากผลงานดังกล่าวหมายความว่าดาวเตะวัย 24 ปีนะครับทำ2แอสซิสต์ให้กับเชลซี จาก 2 เกม ซึ่งใช้เวลาแค่ 49 นาทีนะครับ เท่ากับที่เขาจัด 2 แอสซิสต์แรกให้ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งต้องใช้เวลานานถึง 7 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ไปดูข่าวทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ โอกาสเพียบ เทนฮากโอด ผีแดงน่าจะชนะ อีริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดเสียดายที่ทำได้แค่เสมอคริสตัลพาเลซ0-0เมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมชี้ครึ่งแรกควรมีสกอร์นำ 2-0 หรือ 3-0 ด้วยซ้ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะได้ประตูหลายครั้งในช่วงครึ่งแรก ทั้งลูกยิงชนคานของการ์นาโช และบรูโน่ขณะที่เดลิกก็มีโอกาสมงบอลจ่อๆไปติดเซฟดีนเฮนเดอร์สันผลเจ้านัดนี้จึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่ม 1 แต้ม รวมเป็น 7 แต้มหลังจากลงแข่ง 5 นัดนะครับ หลังอันดับที่ 11 ในตารางนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดอย่างไรกับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงของผีแดงกันบ้างครับ ดูจากฟอร์มแล้วปีนี้จะจบแบบไหน เทนฮากควรอยู่ต่อไปหรือไม่ และนี่ก็เป็นข่าวสารวงการฟุตบอลเพียงเล็กน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ